สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
จ้าตุ๊กตาจ้า
พี่ตุ๊กตานะครับ
จ้า
ชื่อร้านอะไรครับร้านเรา
โมหอยครกค่ะ
ครับชื่อร้านโมหอยครกนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะให้พี่ตุ๊กตาสอนทำหอยครกหน่อย
ได้จ้ะ
นะครับ
ใช่
ให้พี่ตุ๊กตาอธิบายเลยว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ได้ อันนี้รอให้เตาร้อนได้ที่ก่อนค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเตาร้อนได้ที่เราก็ใส่แป้ง
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
นี่คือน้ำมันพืชเหรอครับพี่ตุ๊กตา
ใช่ค่ะเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ
อ๋อใส่น้ำมันปาล์มไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
กันมันติดกระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ให้มันอมน้ำมันด้วยเราเลยใช้เป็นน้ำมันปาล์ม
ครับ นี่ในขวดคืออะไรครับพี่ตุ๊กตา
เป็นแป้งค่ะแป้งกรอบใช่ค่ะที่เราผสมแล้วเนาะแล้วก็ใส่ไปเลย
เป็นแป้งเหรอครับ อ๋อ
หยอดลงไปแบบนี้ค่ะเป็นโค้ก
ครับ
อ่า
หยอดให้เต็มเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หยอดให้เต็มหลุมเลย พอหยอดเสร็จเราก็รอให้มันสุกก่อนให้มันฟูให้แป้งมันฟูให้ได้ที่ก่อนค่ะ
ครับ อ๋อนี่เหมือนเริ่มฟูแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มฟูแล้ว
นี่ฮะเริ่มฟูออกมาแล้ว
ถ้าตรงไหนที่ยังไม่ฟูเราก็หมุนกระทะให้มันโดนความร้อนเท่ากัน
อ๋อ คือบางทีความร้อนมันมันไม่ทั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะบางทีความร้อนไม่เท่า
อืม
อ่า
รอสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับพี่ตา
อันนี้เป็นไข่ค่ะที่เราตีแล้วเป็นไข่เป็นแครอท
อ๋อผสมอะไรบ้างครับ
มีไข่มีแครอทค่ะมีหอย
อ่า
อ่าแล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้งมีปูอัด
ทำง่ายมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราได้ปรุงรสไหมครับ
ไม่ได้ปรุงค่ะ
อ๋อไม่ได้ปรุงรสเลยแล้วแป้งที่เราหยอดไปเมื่อกี้ล่ะครับ
ใช่ค่ะ อ่าแป้งปรุงค่ะเป็นแป้งผสม
อ๋อเป็นแป้งผสม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วได้ที่แล้วเราก็หยอดลงไปเลย
อ๋อหยอดนี้เลย
ใช่ค่ะ
ในนี้จะมีไส้อะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งปลาหมึกปูอัด
อ๋อ
หอยแล้วก็กุ้งค่ะ
อ๋อ
อ่าเราก็หยอดไปแบบนี้เลยจนเต็มหลุม
นี่นะครับแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ อ่า
นึกว่าทำเหมือนอะไรนะขนมครก
ขนมครก
ขนมครกจะเป็นแบบผสมแล้วก็หยอดทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ของเรานี่ต้องลงทีละอันใช่ไหมครับ
อันนี้ลงเราลงทีละอันแล้วก็ลงแยก
อ๋อ ดูหอยชิ้นใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ
นี่คัดคัดคัดไซส์แบบนี้ทุกวัน
คัดมาเลยค่ะใช่คัดทุกวันเลยค่ะ
หรือเปล่าครับ อ๋อจะได้จะได้ไซส์แบบนี้ทุกวันเลยนะครับที่ลูก่ค้าซื้อไปเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
ราคาเริ่มต้นกล่องอาทิตย์ละเท่าไหร่
สี่สิบบาทจ้าได้แปดชิ้นสิบสองชิ้นก็ห้าสิบแต่ถ้าเป็นกุ้งล้วนก็หกสิบบาท
อ๋อ อ๋อครับผม่
ใช
นี่นะ
เราก็หยอดไปแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ครกหนึ่งจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีพี่
อ่า เต็มที่ไม่เกินห้านาทีค่ะ
เต็มที่ไม่เกินห้านาทีเนาะ
ถ้าไฟได้เนาะ
อ๋ออยู่ที่ไฟด้วย
ใช่ค่ะ
เราต้องควบคุมไฟตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ ต้องดูไฟตลอดด้วย
นี่นะครับนี่ก็คือกล่องที่เสร็จแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งกล่องสี่สิบห้าสิบเลย
สิบห้าสิบนะครับผม
อ่า
ดูเหมือนง่ายนะแต่ก็ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายค่ะ
ไม่ง่ายเนาะเพราะว่าต้องดูไฟอุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ ต้องให้ไฟได้ด้วย
อืม
อ่า
พี่ตุ๊กตาใช้เวลาทำนานไหมกว่าจะทำเป็น
กว่าจะทำเป็นใช่ไหม ก็ประมาณสามวัน
ใช่ สามวันมาหัดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เจ้าของร้านเขาก็สอนไว้ก่อนเนาะ
ใช่
แล้วกว่าจะเข้าที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ กว่าจะเข้าที่ก็นานอยู่เพราะต้องดูไฟทั้งการปรุงแป้งทั้งอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม ใช่นี่ก็คือต้องหยอดไข่ให้ทั่วเหมือนอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ เพื่อความหอม
ก็คือไข่ล้วนไม่มีอะไรผสมเลยเนาะ
ไม่มีค่ะเป็นไข่ล้วนเลย
ไข่ล้วนเลย
แล้วเราก็หยอดน้ำมัน
อ๋อ
เพื่อให้มันอ่าไม่ติดกระทะ
อ๋อไม่ให้
เราจะได้แคะง่ายใช่
อืมอ๋อต้องต้องแซะๆอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ให้มันลงไปตามร่อง
แซะ อ๋อ
อ่า แล้วเราก็ลองดูไฟว่าได้ยังนี่เราสามารถเร่งไฟได้เพื่อให้หน้าแป้งมันสวยข้างล่าง
อ๋อ
ใช่แต่ตอนหยอดเราต้องหรี่ไฟลงอ่า
ครับ
ให้ไฟอ่อนอ่าแล้วเราก็ลองแคะดูว่าข้างล่างมันเป็นยังไงบ้างมันเหลืองไหมอ่าถ้าอย่างนี้ก็เกือบได้แล้วรอแป๊บหนึ่งใช่ค่ะ
ได้แล้ว เช็คดูก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก่อนที่เราจะแคะหอย
ครับนี่ก็คือเราเราต้องแคะทีละเบ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องแคะทีละอันเลย
แคะทีละอันเลย
ใช่
อ๋อ
นี่ก็คือได้แล้วเริ่มได้หมดแล้วถ้าไฟแรงไปก็จะไหม้
ครับ อืม
เราต้องคอยดูไฟด้วย
ดูหอยดูปลาหมึกนี่โห
ใหญ่มากใช่
ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เริ่มได้ที่ยังครับ
เริ่มได้แล้วค่ะ
เริ่มได้แล้วเนาะ
แล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงเพื่อให้มันไหลใช่
อ๋อใส่น้ำมันไปอีก ครับ
อ่าเราก็มาดูขอบขอบ
ขาย อืมขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ครับอยู่ที่ไหนพี่
ตลาดนัดสหกรณ์สามจ้า
ครับสหกรณ์สามปากเกร็ดนนทบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดออเดอร์กี่โมงครับ
เที่ยงค่ะ
เที่ยงนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าเห็นว่ามี เดลิเวอรี่ ด้วยมีอะไรบ้างครับ
มีค่ะมีเป็นพวก Food Panda ค่ะ
Food Panda เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ไอ้นี่เหมือนจะเริ่มได้ที่แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ แล้วก็ สามารถหั่นในนี้ได้ เพราะว่าไฟไม่เท่ากัน คว่ำหน้ามันลงหน่อยนึงเพื่อให้ความร้อนได้
อ๋อ ครับ จะเหมือนจะให้หน้ามันสุกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้หน้ามันสุกหน่อยนึง
เริ่มมีกลิ่นหอมมาแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ของของกุ้งของปลาหมึกฟุ้งเลยเนาะ
ใช่ อ่า พอประมาณแล้วเราก็พลิกกลับเหมือนเดิม
สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ถ้าถ้าจะเอาไปทำเนี่ยพี่คิดว่าทำยากไหมครับ
ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่ ถ้า
ต้องใช้เวลาเนาะ
ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ได้เลย เพราะมันกระเด็นค่ะ
อ๋อ ก็คือเห็นอย่างนี้ก็คือเศษน้ำมันมันจะกระเด็น่
ใช ค่ะเศษไข่
ใส่ตัวเองใช่ไหม อ๋อ
เศษไข่ที่มันร่วงตามหอยอย่างเงี้ยมันก็จะกระเด็น
อ๋อ
แล้วก็ไฟต้องได้ด้วย แป้งต้องได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องอดทนนิดนึงอะเนาะ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้คือได้แล้ว
อันนี้คือได้แล้วนะ
ใช่ อ่า ตัวนี้ก็ได้แล้ว ก็จะกรอบๆใช่ค่ะ
โตๆคำโตๆใหญ่ๆใหญ่มากนะครับผม ครับ
เราก็จะตักไปแบบนี้ ส่วนรสชาติก็จะคล้ายๆพวกหอยทอดเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ของเราจะเป็นทะเล
อ๋อรสชาติคล้ายๆพวกหอยทอดที่เขาเป็นผัด
ใช
ในกระทะให่ญ่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รสชาติคล้ายๆกันเลย
ส่วนมากอ่าอันไหนขายดีสุดพี่
อ่า
ที่ขายดี
รวมค่ะเป็นไส้รวมใช่ค่ะ
อ๋อรวมขายดี อ๋อ
เป็นไส้รวมจะขายดีสุดเลยตอนเนี้ย รอรอสุกเราก็หยอดน้ำมันลงหลุมที่ว่างๆอ่า เพื่อไม่ให้กระทะเราเสีย
อืม เพื่อแบบขึ้นขึ้นหม้อต่อไปเราจะได้ต่อเนื่อ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช ใช่ค่ะ กระทะเราก็ไม่เสียด้วย
อ๋อ
ไม่งั้นกระทะเราจะไหม้อะ
ครับ
อ่า
ครกหนึ่งก็ประมาณสิบกว่านาทีอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ต้องใจเย็นค่ะ
ใจเย็นนะครับ
แต่ถ้าไฟได้อะไรได้ความร้อนได้แล้วก็ไวอยู่
อืม
ก็จะไม่ถึงสิบนาทีดีค่ะ
ครับ ให้ดูครับ
เราก็ต้องคอยเขี่ยพวก อ่าเศษไข่ที่มันหล่นไม่งั้นมันจะกระเด็น
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกไม่กี่ชิ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครกหนึ่งจะได้อยู่ประมาณสักสามกล่องเนาะ
สามกล่องค่ะ
ที่ดูเมื่อกี้
ทำได้นะคะ
ทำได้นะครับ
ห้าสิบเนาะสักครู่ค่ะ ห้าสิบบาทจ้า
หนึ่งกล่องเรามีอะไรด้วยครับมีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มค่ะ
ครับโอเค ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะมาเรื่อยๆจ้ะขายไปด้วยทำไปด้วย
ครับผม มันต้องกินร้อนๆเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะกินแล้วร้อนอร่อยระหว่างที่เราจะใส่กล่องเราก็หรี่ไฟลงค่ะ
อ๋อพักเหมือนเหมือนพักหม้อก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
หม้อก่อนอ่าขั้นตอนการใส่กล่องก็
อ่าขั้นตอนการใส่กล่องถ้าใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ
ทำไงบ้างครับ อ๋อ โปข้างล่างก่อน
ใช่จะเหมือนหอยทอดเลย
อ๋อครับผม
อ่าเราก็ใส่สิบสองชิ้นจาก
กี่ชิ้นครับหนึ่งกล่อง สิบสองชิ้นราคา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่
แน่นๆเลยเนี่ย
แน่นค่ะชิ้นใหญ่
คำโตๆจุกๆเลยนะครับผมดู
ใช่
ชิ้นใหญ่มาก
กุ้งก็ตัวใหญ่
โอ้โห สิบสองชิ้นเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะ
อืม ก็จะประมาณนี้ค่ะหนึ่งกล่องของเรา
อืม เสร็จแล้วหนึ่งกล่อง
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กตามากครับที่มาทำให้ดูเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับฝากร้านอีกครั้งหนึ่งครับพี่
อยู่ที่ตลาดนัดสหกรณ์สามจ้าปากเกร็ดนนทบุรีเนาะ
ครับ อืม
จ้า
ขายเวลากี่โมงถึงกี่โมง
อ่าเที่ยงถึงสองทุ่มค่ะ
เที่ยงถึงสองทุ่มอย่าลืมมาอุดหนุนพี่ตุ๊กตานะครับแล้วก็ร้าน
ใช่ค่ะ จ้า
น้องโมนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ